พี่โอเว่นนี้มากับครอบครัว
มากับครอบครัว
พ่อแม่มาทำก่อสร้าง
มานี่นะนี่คือพี่โอเว่นนะโอเค
แล้วตอนนั้นพี่โอเว่นยังเป็นเด็กๆอยู่
เด็กๆอยู่
วัยรุ่น
วัยรุ่น
ประมาณวัยรุ่นแล้วทีนี้ก็มาทำก่อสร้างพี่ก็ไปเจอ
ครับ ครับ
ปั๊บก็ไปลองคุยกับพ่อแม่พี่โอเว่นว่าขอพี่โอเว่น
มา
มาฝึกได้ไหมแกก็เขาก็กลัวดิ
เขาก็กลัว
มาเล่นกับงูบ้าไหมลูก
บ้าไหมนะงูพิษ
ทำก่อสร้างดีกว่า
ครับ
ก็ไม่ยอม
ไม่ยอม
แรกๆไม่ยอมแต่พี่ก็วันหลังก็ไปอีกไปอีกเพราะว่าคือเราไปเห็นหน่วยก้าน
ไปอีก ตื้อ หน่วยก้าน
เห็นหน่วยก้านว่ามีแววมีแววก็โอเคพามาเที่ยวมาดูมานู่นนี่นั่น
ลักษณะ
เสร็จแล้วความประทับใจก็คือพี่โอเว่นไม่กลัว
อ๋อไม่กลัว
ไม่กลัวแต่ว่าคือโอเว่นนี่ยังไม่รู้เทคนิคไง
เทคนิคยังไม่รู้พฤติกรรมเขาเขาไม่กลัว
แต่เขาไม่กลัวหรอกเขาไม่กลัวนะไม่กลัวเราก็เอางูไม่มีพิษพวกงูเขียวเนี่ยเอาลองให้ดูโอเคเอาลองถือดูได้ไหมก็วันแรกก็โอเคลองงูเขียวโอเคมันก็เล่นดีเล่นดีเสร็จแล้วทีนี้กลับไปบอกพ่อว่าโอเคผมจะเล่นงูแล้วนะผมไม่อยากทำก่อสร้างแล้ว
จะจับงูแล้ว อยากเล่นงูแล้ว
โอเคก็รุ่งเช้ามาก็มาเลย
โอเค ออกมาเลย
มาถึงโอเคคุยกับพ่อรู้เรื่องก็หลังจากนั้นก็มาทำงานมาอยู่กับผม
อ๋อ
ทีนี้ก็ฝึกสอนไปเรื่อยๆฝึกสอนไปเรื่อยจากงูไม่มีพิษก็ขึ้นมางูพิษอ่อน
ฝึกสอนไปเรื่อย
พองูพิษอ่อนผ่านไปปีครึ่งปีโอเคความกล้าขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
มันจะเกิดขึ้นในตัวเอง
เกิดขึ้นในตัวเอง
ใช่พี่
จากประสบการณ์
เว้นเห็นเราเล่นงูเห่าพี่เว้นโอ้มันต้องสุดยอดไปเล่นงูเห่า
ครับ ต้องจับได้
ใช่ก็เลยโอเคสอนงูเห่าให้ลักษณะดูแบบนี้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 ผ่านไปอีกปีครึ่งปี
แบบนี้แบบนี้
จงอางมันต้องสุดยอดกว่างูเห่า
ถูกต้อง
เพราะมันเป็นงูพิษที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้ว
งูพิษที่ใหญ่ที่สุดแล้วราชางูพิษแล้ว
ต้องจัดงูจงอางทีนี้ก็โอเคมาบอกกับผมว่าอยากจะเล่นจงอาง ผมก็โอเคแน่ใจไหม
แน่ใจไหม
คุณแน่ใจไหมโอเว่นบอกว่าโอเคผมน่าจะทำได้เพราะงูเห่าไม่มีปัญหาแล้วก็เลยขึ้นมาขึ้นชั้นมาเป็นงูจงอางทีนี้ก็ครบวงจรเลย
ครับ ก็เลยขึ้นมา ครบวงจรเอางี้ดีกว่าสรุปแล้วคือพี่โอเว่นโดนป้ายยานะครับ
ใช่
<laughs> อยากถามพี่โอเว่น
ครับ
กลัวไหมแรกๆมาอยู่
แรกๆกลัวอยู่ครับผม
แรกๆกลัวแล้วเพราะว่าทุกปัจจุบันเนี่ยพอเห็นคลิปเนี่ยบางทีแบบพี่บางยาพี่โอเว่นจำเลยจำเลยพี่โอเว่นพี่โอเว่น
ใช่
หยิบเลย
อะไรเงี้ยนั่นแหละ กลัวไหมเรากลัวไหม
แต่ว่าตัวนี้โอก็โอเคไม่กลัวแล้ว
โอเคตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
เราใช่
ไม่กลัวแล้ว
อ๋อแรกๆมาก็ยังกลัวอยู่
แรกๆมาก็กลัวอยู่ใช่
ตอนนี้รู้หมดแล้ว
รู้มาแล้วโอเคต้องเป็นศิษย์เอกแน่นอน
อยู่หมดแล้ว
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เอาง่ายๆถ้าเราพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆคือ ครูบาอาจารย์นะครับอย่างพี่ปัญญาเป็นครูบาอาจารย์นะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ต้องมีสักวันที่จะต้องอะไร ปล่อยวางนะครับพี่บางยาก็คนเราแก่ไปเรื่อยพี่บางยาก็อาจจะต้องปล่อยวางแล้วก็ต้องให้ลูกศิษย์
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
ดำเนินการต่อใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ หลายๆคนที่สงสัยกันนะหลายๆคนที่สงสัยว่าโอเว่นเป็นยังไงมายังไง
อ่า เป็นใคร
ถึงได้มาเป็นศิษย์เอกของบังยานี่ก็คือวันนี้น้องโบ้มาหาคำตอบให้ทุกคนแล้วนะ
อ๋อก็คือสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกันแล้วก็แชร์ให้ลำโพงพาลุยแล้วก็พี่บางยาบ้องหลาคิงได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไปนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมนะครับอย่าลืมกันแล้วก็แชร์ด้วยนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ